ประตูไซ สถาปัตยกรรมรูปแบบหนึ่งที่มีลักษณะโดดเด่นสวยงาม ตั้งอยู่ใจกลางเมืองหลวงของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เป็นศิลปกรรมร่วมสมัยที่ผสมผสานระหว่างตะวันตกและตะวันออกอย่างลงตัว นั่นคือประตูไซ ประตูไซตั้งอยู่ที่ถนนล้านช้าง ใจกลางนครเวียงจันทน์ ก่อสร้างขึ้นระหว่างปีคริสตศักราช 1957 ถึง 1968 เป็นอนุสรณ์สถานเพื่อสดุดีวีรชนผู้ร่วมรบเพื่อประกาศเอกราชจากประเทศฝรั่งเศส ซึ่งสร้างขึ้นในช่วงที่ลาวมีการปกครองแบบราชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญ ประตูไซในตอนนั้นจึงรู้จักกันในชื่ออนุสาวรีย์ ซึ่งหมายถึงความทรงจำ เนื่องจากเป็นอนุสรณ์สถานสดุดีวีรชนจากการประกาศเอกราช ในปีคริสตศักราช 1975 ขบวนการปฏิวัติฝ่ายคอมมิวนิสต์ประเทศลาว ยึดอำนาจจากรัฐบาลได้ และทำการเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นสังคมนิยมคอมมิวนิสต์ จึงเปลี่ยนชื่ออนุสาวรีย์เป็นประตูไซ เพื่อเป็นเกียรติแก่ชัยชนะของคณะปฏิวัติ ประตูไซสร้างขึ้นโดยใช้วัสดุที่เป็นปูนซีเมนต์จากประเทศสหรัฐอเมริกาที่นำเข้ามาเพื่อใช้สร้างสนามบินใหม่ในเวียงจันทน์ แต่รัฐบาลลาวในสมัยนั้นได้นำมาใช้สร้างประตูไซแทน ด้วยเหตุนี้ทำให้บ้างก็เรียกประตูไซว่ารันเวย์แนวตั้ง ประตูไซออกแบบโดยนายธรรม ชัยสิทธเสนา สถาปนิกชาวลาวที่ได้รับแรงบันดาลใจจากประตูชัยในกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส ผสมผสานกับรูปแบบของศิลปะลาว ที่ปรากฏชัดเจนทั้งด้านองค์ประกอบทางสถาปัตยกรรม และการตกแต่งด้วยลวดลายท้องถิ่น ที่เป็นประติมากรรมรูปนูนและการเขียนสี ตัวอนุสาวรีย์มีรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส กว้างด้านละ 24 เมตร สูง 49 เมตร มีประตู 4 ด้าน ส่วนฐานทำเป็นฐานบัวคว่ำแบบเรียบ และฐานบัวหงายที่ทำเป็นรูปกลีบบัวอย่างชัดเจน ส่วนซุ้มประตูออกแบบคล้ายซุ้มประตูสิม หรืออุโบสถของลาว มีเสากรอบประตูเป็นเสาครึ่งวงกลมย่อมุม ส่วนหน้าบันสามเหลี่ยมยื่นซ้อนกัน 3 ระดับ มีประติมากรรมรูปเทวดาประดับอยู่ ส่วนโค้งประตูจริงๆ เป็นเทคนิคการก่อสร้างตามแบบของโรมัน แต่ตกแต่งด้วยลวดลายท้องถิ่น มีประติมากรรมรูปกินรีถือคบเพลิง ตกแต่งที่ปลายโค้งประตูทั้งสองด้าน และมีลวดลายตกแต่งพื้นที่ว่าง ด้วยลายประจำยาม และลายรักร้อย ภายใต้โค้งประตูตกแต่งด้วยลายเทพพนมในช่องสี่เหลี่ยม ส่วนภายในประตูไซเป็นช่องภายใต้ซุ้มโค้งประตูทั้งสี่ด้าน ตกแต่งเพดานด้วยรูปเทพเจ้าต่างๆ ในศาสนาฮินดู และตัวละครต่างๆ ในวรรณกรรมเรื่องรามเกียรติ์ ส่วนบนหลังคาทำเป็น 5 ยอด อาจหมายถึงศีลห้า หรือหลักในการบริหารประเทศ ยอดทั้ง 5 มีรูปทรงคล้ายบุษบก อันเป็นที่ประทับของเทวดา โดยยอดตรงกลางจะยกสูงโดดเด่นที่สุด แผนผังนี้อาจสร้างขึ้นตามคติความเชื่อเรื่องจักรวาล ที่มียอดเขาพระสุเมรุเป็นแกนกลาง ยังมีบันไดทางขึ้นไปที่ยอดประตูไซ 147 ขั้น ซึ่งทางขึ้นและทางลงแยกกันคนละด้าน ด้านบนจะเห็นทิวทัศน์ที่สวยงามของเมืองเวียงจันทน์ ประตูไซหยุดสร้างขึ้นในปี ค.ศ. 1968 ขณะที่ก่อสร้างได้เพียงร้อยละ 90 ยังสร้างไม่เสร็จสมบูรณ์ตามแบบแปลนที่วางไว้ เพราะสถานการณ์บ้านเมืองที่ไม่สงบจากการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงประเทศ ปัจจุบันประตูไซยังคงตั้งตระหง่านในใจกลางนครหลวง เป็นศิลปะที่ผสมผสานทางวัฒนธรรม และเป็นมรดกแห่งความทรงจำของผู้คนในสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ที่ยืนหยัดอย่างเข้มแข็งและมั่นคง ผ่านความเปลี่ยนแปลงในยุคสมัยต่างๆ